สวัสดีพี่ป สองนะคะ วันนี้วิชาจินตคณิตเราจะยังอยู่ในเล่ม ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด เปิดไปที่หน้า ห้า เลยนะคะ หน้า ห้า จะเป็นบวกลบเนาะ มี สาม คอลัมน์ เหมือนเดิมเราจะยังทำที่คอลัมน์ A หนึ่งถึงสิบ ไปพร้อมๆกัน ส่วนที่เหลือเด็กๆทำเองได้นะคะ คุณครูย้ำนะ คอลัมน์ A ขอให้ทำไปพร้อมๆกัน วันนี้คุณครูไม่ได้ใช้ลูกคิดใหญ่นะคะ มาพาเด็กๆดีดด้วยลูกคิดเล็กเนาะ อ่ะเตรียมลูกคิดอะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันแล้วนะ นะคะ เคลียร์ลูกคิดเลย เลื่อนลูกคิดมาไว้ใต้ข้อนะคะ แปด มี ห้า กับ สาม เนาะ สิบเก้า มี หนึ่ง กับ เก้า เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ เจ็ด ไม่ได้ลบ สาม เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ ยี่สิบ มี สอง กับ ศูนย์ สอง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สาม นะคะ สี่ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง เนาะ หกสิบห้า มี หก กับ ห้า หก ไม่ได้ลบ สี่ เพิ่ม สิบ ไม่ได้ เราจึงบวก หนึ่ง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ห้า ไม่ได้ ลบ ห้า เพิ่ม สิบ หก มี ห้า กับ หนึ่ง รวบ สามสิบ มี สาม กับ ศูนย์ สาม ไม่ได้ลบ เจ็ด เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง ศูนย์ คำตอบคือเท่าไหร่คะ หนึ่งห้าเก้า เวลาท่องสูตรนะคะ ดีดไม่ได้ต้องใช้ฐาน สิบ ก่อนเสมอ ถ้าไม่ได้ถึงใช้ฐาน ห้า และฐานรวมนะคะ ข้อ สอง สี่ สิบสาม มี สี่ กับ สาม หก มี ห้า กับ หนึ่ง รวบ เก้า สิบเอ็ด มี เก้า กับ หนึ่ง เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ นะคะ หนึ่ง ไม่ได้ลบ เก้า เพิ่ม สิบ เนาะ ลบ ห้า ไม่ได้ ลบ ห้า ลบ สิบ เพิ่ม ห้า ค่ะ โทษที ห้าสิบ มี ห้า กับ ศูนย์ เจ็ด ไม่ได้ลบ สาม เพิ่ม สิบ ไม่ได้นะคะ เราจึงใช้ สอง บวก ห้า สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ ต่อไป ลบ ยี่สิบแปด ลบ สอง กับ แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ เพิ่ม สอง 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 ไม่ได้ ลบ แปด เพิ่ม สิบ ไม่ได้ จึงบวก ห้า ลบ สาม นะคะ คำตอบคือ หนึ่งหกหก เนาะ ข้อต่อไป สี่ นิ้วโป้งปัดขึ้น ห้าสิบเอ็ด มีห้ากับหนึ่ง หนึ่งไม่ได้บวกห้าลบสี่ สาม นิ้วโป้งปัดขึ้น สาม เม็ด เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบไม่ได้ เราจึงบวกสี่ลบห้าเพิ่มสิบ ศูนย์นะคะ เจ็ด เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ เก้าสิบสอง มีเก้ากับสอง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบไม่ได้ ใช้ฐานรวมบวกสี่ลบห้าเพิ่มสิบแล้วก็สองนะคะ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่เนาะ แปดสิบหก มีแปดกับหก แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้ ใช้แปด บวกสามลบห้าเพิ่มสิบแล้วก็หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้ เราจึงใช้ฐานรวมบวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ ข้อนี้ตอบ สาม สี่ หนึ่ง มีสูตรแทบทุกบรรทัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆดีเนาะ ต่อไป สิบห้า มีหนึ่งกับห้า แปดไม่ได้ลบสามลบสองเพิ่มสิบไม่ได้นะคะ แปดไม่มีเพื่อนแต่แปดมี ห้ากับสามบวกสามลบห้าเพิ่มสิบ เจ็ดสิบสอง มีเจ็ดกับสอง สองไม่ได้ลบแปดเพิ่มสิบไม่ได้ บวกห้าลบสามนะคะ ลบสามไม่ได้ ลบสิบเพิ่มเจ็ดไม่ได้ ไปหาเพื่อน สามเป็นเพื่อนกับสองบวกสองลบห้าไป แปดสิบเก้า มีแปดกับเก้า แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบไม่ได้ ไปหาเพื่อน สี่เป็นเพื่อนกับหนึ่งบวกห้าลบหนึ่ง ลบห้าสิบลบห้ากับศูนย์นะคะ หก หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้ ไปหาเพื่อน หกไม่มีเพื่อนแต่หกมีห้ากับหนึ่งบวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ ข้อนี้ตอบ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ขยับนิดนึง ต่อไป หนึ่ง ยี่สิบสาม มีสองกับสาม หก หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ เก้า นะคะ สี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ หกสิบ มีหกกับศูนย์ ห้า ปัดลงมา เจ็ดสิบแปด มีเจ็ดกับแปด เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อนนะคะ เจ็ดไม่มีเพื่อนแต่เจ็ดมีห้ากับสอง เราจึงบวกสองลบห้าเพิ่มสิบ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่ ข้อนี้ตอบ สอง ห้า หก ไวไปไหมคะ นะคะ ต่อไปเป็นสองหลักหกบรรทัดแล้วนะคะ ขยับโจทย์มาทางนี้นิดนึงเนาะ เคลียร์มาดูข้อแรกนะคะ สามสิบสอง ห้าสิบมีห้ากับศูนย์ เก้าสิบหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หกค่ะ เจ็ดสิบแปด เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้ ใช้ฐานรวมบวกสองลบห้าเพิ่มสิบ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ สิบสี่มีหนึ่งกับสี่ สี่ไม่ได้ลบหกเพิ่มสิบ หกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่ง หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้ไปฐานรวมเลยบวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ แล้วก็หนึ่งนะคะ ตอบสามสามหนึ่ง เคลียร์ สี่สิบห้ามีสี่กับห้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ สองนะคะ ลบแปดสิบหก ลบแปดกับหก ลบแปดไม่ได้ลบสิบเพิ่มสอง ลบหกแยกห้ากับหนึ่ง สามสิบเก้ามีสามกับเก้า สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบไม่ได้ไปหาเพื่อน สามเป็นเพื่อนกับสอง บวกห้าลบสองนะคะ เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ ลบสิบลบหนึ่งกับศูนย์นะคะ เก้าสิบหกมีเก้ากับหก เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ หก รวบ ตอบหนึ่งห้าหก ค่ะ เสร็จแล้วเคลียร์นะคะ ข้อแปด เจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้า นะคะ ยี่สิบมีสองกับศูนย์ สามสิบห้ามีสามกับห้า สามไม่ได้ลบเจ็ดเพิ่มสิบ ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ สิบหกมีหนึ่งกับหก หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่ แปดสิบสี่มีแปดกับสี่ แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ ไปฐานรวมเลย จึงบวกสามลบห้าเพิ่มสิบ สี่ สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ คำตอบคือ สอง สี่ สี่ เสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไป แปดสิบสี่ มีแปดกับสี่นะคะ ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด สองไม่ได้ลบแปดเพิ่มสิบ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะ ลบสามสิบเก้า ลบสามกับเก้า ลบสามไม่ได้ ลบสิบเพิ่มเจ็ด ลบเก้าไม่ได้ ลบสิบเพิ่มหนึ่งนะคะ ต่อไป ห้าสิบหก มีห้ากับหก ห้าไม่ได้ลบห้าเพิ่มสิบ หกรวบนะคะ ลบสี่สิบแปดลบสี่กับแปดลบสี่ไม่ได้ลบสิบเพิ่มหกนะคะลบแปดไม่ได้อ๋อลบแปดได้โดยตรงเลยคำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่คะ เก้าสิบนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เคลียร์ สี่สิบห้ามีสี่กับห้า แปดสิบเอ็ดมีแปดกับหนึ่ง แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ หนึ่ง สามสิบหกมีสามกับหก สามไม่ได้ลบ เจ็ดเพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสอง หกไม่ได้ลบสี่เพิ่มสิบไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบนะคะเจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบไม่ได้เราจึงบวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ศูนย์ เก้าสิบสองมีเก้ากับสอง เก้าไม่ได้ลบหนึ่งเพิ่มสิบ สองนะคะห้าสิบมีห้ากับศูนย์ข้อนี้ตอบ สามเจ็ดสี่ นะคะ สังเกตว่าในทุกข้อ เวลามีสูตรเราต้องเลือกใช้ฐานสิบก่อนเสมอไม่ได้จึงไปฐานห้าและฐานรวมนะคะคุณครูเน้นย้ำที่เหลือให้เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ